สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีพระปรุหนังนะครับ พระปรุหนังที่หายากมากๆนะครับของจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นพระปรุหนัง เนื้อสำริดนะครับ กรุวัดร่างแคนะครับนะ อ่าเป็นพระเนี่ยที่มีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ อ่าโดยกรมศิลป์เนี่ยก็ได้ขุดค้นนะครับที่วัดร่างแคก็พบ อ่าพระพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็อ่าเป็นพระที่มีศิลปะแบบ ล้านนานะครับด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ดูนะครับ อันนี้เป็น อ่าบริเวณด้านหน้านะครับ ซ้ายนะครับ นี่ ขวาครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ นี่อ่าด้านหลังเนี่ยพระพิมพ์นี้องค์เนี้ย เป็นการเทนะครับพี่ๆเป็นการเทนะครับเทช่อนะครับมีตัวหนีบนะครับอันนี้รอยหนีบนะครับ มีรอยหนีบ ครับ เนื้อสำริดนะครับดูง่ายมากๆนะ อ่า ก็สวยงามนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับพิมพ์หายากมาก ต่อมานะครับอ่านี่เป็นพิมพ์ที่สองนะครับ นี่ นี่พิมพ์ที่สองนะครับนี่ก็เป็นเนื้อสำริดเหมือนกันนะครับสังเกตว่าตรงมือท่านเนี่ยมีสามแง่งเลยนะครับสามนิ้ว สามแง่งส่วนพิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้ก็จะเป็นนิ้วเหมือนกันแต่จะอยู่เป็นนิ้วเท้านะครับที่มีสามแง่งนะครับ อ่าอย่าดูพิมพ์นี้เนาะ ก็องค์นี้ก็อ่ามีบล็อกแตกนะครับ มีบล็อกแตกบริเวณคางนะครับอ่า เป็นการเทช่อนะครับทำให้พระดูง่ายมากๆขึ้นนะครับ นี่ ปิดหลังนะครับ ตรงนี้ชำรุดเดิมนะครับจะกุเลยนะครับนี่ มีชำรุดนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เทช่อเหมือนกันนะครับ เทนะครับเนี่ย อันนี้มีก้านเทด้วยนะครับเนี่ยก้านช่อนะครับแต่องค์เนี้ย เขาอ่าเขาไม่ได้เขาหัก เป็นการหักออกแล้วก็ไม่ได้ตะไบนะครับส่วนองค์เนี้ย ตรงนี้ก็เป็นการเทเหมือนกันนะครับแต่ อ่าเป็นการเทที่หนากว่านะครับเห็นไหมครับ นี่ เขาเทแบบว่า เท เทแล้วก็ตะไบออกครับ เทแล้วก็ตะไบ พิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้จะมีตัวหนีบครับคล้ายๆเป็นการหนีบ หนีบไว้แล้วก็เทนะครับแล้วก็ถึงเวลาเขาก็ตะไบออกแต่ถามว่ามีการเทไหมมีนะครับมีร่องรอยของการเทนะครับเนี่ย นูนๆตรงนี้ครับ เป็นหลังนะครับ หลังประกบหลังหนีบไว้นะครับ ส่วนองค์เนี้ย เป็นการสร้างคล้ายๆพระหล่อโบราณนะครับ พระหล่อโบราณ แต่องค์นี้โบราณกว่าพระหล่อโบราณ เอาเป็นว่าเป็นการสร้าง พระหล่อโบราณ อ่า คล้ายๆพระหล่อโบราณ นี่นะครับ มีการชอนะครับ องค์นี้สันนิษฐานผมคิดว่าไม่มีตัวหนีบนะครับ เป็นการหา อ่า คล้ายๆตัวหนีบ หรือว่าอะไรมาปิดแต่ก็หล่อไปนะครับ อ่า อาจจะมีตัวหนีบก็ได้นะครับ ตัวหนีบอาจจะมีสัก สองสาม ตัวที่ใช้สร้างนะครับ หลังหนีบ หลังหนีบแบบนี้ก็อาจจะมีสัก สองสาม ตัวนะครับ ไม่ทราบว่ามีกี่ตัวนะครับ แต่ก็เป็นการสร้างเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ให้ชมกันอีกทีเนาะ มีสองพิมพ์นะครับ อ่า จริงๆแล้วพระปรุหนังกรุวัดร่างแคมีอีก มีสามพิมพ์นะครับ มีอีกพิมพ์หนึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เนาะ แต่ศิลปะท่านน่ะจะด้อยกว่า จะด้อยกว่าสองพิมพ์นี้นะครับนะ ก็ ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมครับ